โอเคครับวันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับท่า Behind the Neck Press ซึ่งเป็นท่าที่ค่อนข้าง old school มากนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้ว แต่ว่าเป็นท่าที่ผมชอบมากๆ หลักๆเนี่ยจะเป็นการดันขึ้นเหนือหัวนะดันขึ้นเหนือหัวเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหัวไหล่นะครับช่วงหัวไหล่ช่วงบ่าช่วง tricep แต่ทีนี้หลายคนก็จะตั้งคำถามกันแล้วเฮ้ยมันดูอันตรายหรือเปล่าแล้วมันต่างจากการ press ข้างหน้าอย่างไร ถ้า press ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตยืมพี่เบสาธิต ขอเป็น military press จากข้างหน้าก่อนนะข้างหน้า
เอาข้างหน้าก่อนนะ
ครับข้างหน้าก่อน ปึ๊บเอาเล่นปกติเลยนะ ปกติ สัก10ทีนะครับ โอเค ทีนี้นะครับถ้าเราเห็นเนี่ย เวลาเราเล่น press จากข้างหน้านะครับ โอเค มันโดนหัวไหล่แน่นอน มันโดนบ่าแน่นอนอ่ะเล่นต่อ มันโดนหลังแขนแน่นอน แต่ที่อีกอันนึงเข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะคืออกด้านบนนะครับ อกด้านบน บนแบบขอบบนมากๆเลยนะครับ ก็จะเข้ามาด้วย เป็นการทำให้เราใช้อกด้านบนมากกว่า ทีนี้ถ้าเป็น behind the neck เนี่ย มันจะไม่มีอกข้างบนเข้ามาช่วยแล้วนะครับ weight ที่ใช้เนี่ย ถ้าเราเล่น weight เดียวกันกับท่า military press เนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันหนักกว่าปกติ อ่ะ มาพี่เบสสาธิต ปึ๊บ มันจะเป็นไหล่เยอะ บ่าเยอะ แล้วก็ tricep เยอะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่อง ความปลอดภัยนิดนึงนะครับ โอเค ความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ความปลอดภัยอย่างแรกเลยคือพี่เบจับไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่
<laughs> ตอบฟ้อง
จับโอเคแล้วเลื่อนขวาไปนิดนึงนะฮะอันนี้อันตรายแน่นอน
อ่าเออ
อ่ะโอเค
ตาไม่ดี
ทีนี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ mobility นะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบหัวไหล่ติดแบบ shoulder freezing เยอะมากๆ หรือ warm ไม่ดีเนี่ย ท่านี้ไม่โอเคนะครับ ไม่โอเคมากๆ เพราะว่ามันอยู่ผิดธรรมชาติ อ่ะพี่เบเล่นสัก3ครั้งนะ มันอยู่ผิดธรรมชาติอ่ะ คือมันไม่มีใครแบบดันอะไรขึ้นจากข้างหลังแบบนี้นะครับ แบบจะเก็บของมันไม่มีใครแบบดันขึ้นไปอย่างนี้ ทีนี้เวลาดันเราก็อ่ะโอเคดันปกติดันขึ้นสุดนะ แต่เอาลงเนี่ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่นะครับ อ่ะพี่เบเอาลงดูลองให้สังเกตพี่เบเอาลงนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมพี่เบย่อนะฮะย่ออ่ะเบขออีก2ทีหนักยัง ยังนะ
ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ ย่อลงมา ทีหนึ่ง ปึ๊บดันไปตอนเก็บลงมา ค่อยๆผ่อนผ่อนปึ๊บพอจะถึง บ่าแล้ววางได้พอถึงบ่าก็ย่อรับ ทุกคนจะตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรก footage ที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ว่าผมทำยังไงจริงๆนะครับ หลายคนคิดว่ามันอันตรายแต่เปล่านะครับ มันคือเทคนิคในการรับนะฮะรับ weight ถ้าเกิดเรายืนตรงปุ๊บแล้วเราปล่อยมาเลยเนี่ย มันอันตรายมากนะเพราะว่าเวลาเราดันขึ้นสุดเนี่ยถ้าเราดันขึ้นจากข้างหลังสุดเนี่ยสิ่งที่ขยับก่อนเลยคือตอนนี้สะบักมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อชุดใหญ่เยอะๆแล้วมันไปดันสุดปุ๊บกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมันจะเข้ามารับแทนทีนี้ถ้าเกิดตอนเอาลงนะตอนเอาลงเราจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อชุดเดิมในการพามันลงมามันจะเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆมัดเล็กๆ rotator cuff เล็กๆเนี่ยแล้วถ้า weight มันหนักมากๆนะครับเกิดอันนี้แค่30โลนะถ้ามันเป็น60โล70โลเนี่ยนึกสภาพนะมันไม่ใช่กล้ามเนื้อใหญ่ที่ดันขึ้นนะมันเป็นมัดเล็กที่พาลงมาเราไม่สามารถที่จะต้านมันลงแบบปกติได้เล่น negative ลงปกติได้เราต้อง เหมือนกึ่งๆแบบทิ้งลงมาทีนี้ทิ้งลงมาถ้าเกิดนึกสภาพ 60-70 โลเนี่ยกระแทกเข้าไปที่บ่าป๊อกนะครับมันวิ่งลง กระดูกสันหลังลงหลังล่างเลยไม่ว่าจะเก่งยังไงก็ตามนะครับ weight อ่ะมันก็เขาเรียกมัน distribute ลงมา กระดูกสันหลังเราจะเป็นตัวรับเลยนะครับอันนี้อันตรายที่พี่เบย่อเมื่อกี้ถูกแล้วเพราะว่าอะไรย่อเพื่อเอากล้ามเนื้อหน้าขามารับนะครับมารับเนี่ยเราก็ใช้ขารับแทนแต่ว่าต้องฝึกฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่ มันผิดธรรมชาติแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเล่นท่านี้ผมสาบานเลยผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นท่านี้นะครับยิ่งยืนเล่นนี่น้อยเลยนั่งเล่นอ่ะอาจจะพอมีแต่ยืนเล่นนี่ไม่ค่อยมีนะครับไงก็ถ้าจะเล่นท่านี้เนี่ยโอเคประโยชน์มันก็เยอะนะครับมันก็เหมือนท่า press อะไรที่เราเล่นกันยืนมันก็สามารถฝึก core muscle burn calories ได้มากขึ้นนะแต่ว่ามันจะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็เล่นให้ถูกต้องแต่ถ้าใครมีปัญหานะเรื่องไหล่ติดเรื่อง เจ็บเข่าเวลาย่อรับไม่ต้องเล่นนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเล่นได้บอกเลยเท่โคตรๆนะใครเล่นนี่มองทั้งยิมแน่นอนท่านี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ
ผมว่าหลังกูจะหลุดหรือเปล่า
หาว่าผมลองดูท่านี้ถ้าจะเล่นก็ ขอปลอดภัยหน่อยนะครับ